สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้คิดว่าทำวิดีโอมาให้ดูดีกว่า เพราะว่าอาจจะงงหลายส่วน ถือว่าเป็นเป็น Happy New Year ก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะให้ของขวัญอะไร เอาของขวัญเป็นวิดีโอก็แล้วกัน ก่อนอื่นอยากจะให้ดู Elliott Wave ของของในภาพใหญ่ก่อน เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเราเราซื้อขายกันในภาพสั้นจนจนบางครั้งเราลืมว่าภาพใหญ่มันอยู่ตรงไหน อันนี้อยากให้ดูที่ตั้งแต่ปี สองพัน สองพันแปด นะครับ สองพันแปด ที่เกิดกราฟที่หนึ่งขึ้นมา แล้วกราฟที่สองขึ้นมา แล้วก็กราฟที่สามนี่ extend ประมาณ สามร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือสูงพอสมควร แล้วเรามองว่า สี่ น่าจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเกิด สี่ ตรงนี้ แล้วก็อันต่อไปก็จะเกิด ห้า ซึ่งสูงประมาณนี้ มีมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่ไม่ค่อยตรงกัน หลายคนนับเวฟก็ไม่ตรงกัน บางคนมองว่าอาจจะจบ ห้า ไปแล้วล่ะ แล้วก็ตอนเนี้ยก็จะมาเป็น เอ บี ซี ว่าง่ายๆนะครับ พอบางคนก็นับอยู่ว่าหนึ่งกับสองน่าจะเกิดประมาณนี้ แล้วก็สาม สี่ น่าจะเกิดประมาณนี้ แล้วก็ห้าน่าจะเกิดประมาณนี้ ก็อันนี้ก็ก็แล้วแต่ แต่ว่าอย่างที่ผมนับมามันก็น่าจะเป็น หนึ่ง สอง ตรงนี้ แล้วก็มีเวฟอ่าเวฟรองที่เกิดก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมควรจะตรงนี้ แต่ว่าเนื่องจากมีการ extend เล็กๆก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในนี้เข้ามา มันก็เลยจบที่ประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นในภาพใหญ่เนี่ยเรามองว่า สี่ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยต่อไปก็จะเป็นการขึ้นไปที่ ห้า ซึ่งก่อนหน้านั้นเขียน target ไว้ประมาณสัก หนึ่งเก้าหกหก แต่จริงๆแล้วมันน่าจะอยู่ประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ น่าจะเป็น ห้า อยู่ประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่จะเป็นไปได้หรือไม่ได้มันก็แล้วแต่อาจจะแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรายังไม่รู้ นี่คือในสิ่งที่มองของ ห้า ทีนี้ถ้าเรามาดูในกรอบเล็กที่ว่าเราเราอยากจะเห็นในกรอบเล็กกัน ว่ากรอบเล็กมันจะมีอะไรขอเปลี่ยนกราฟนิดนึงโอเค ทีนี้ อันนี้กรอบรายวัน ทีนี้เราจะมาดูในกรอบรายวันเนี่ย ทองได้จบลงที่ตรงนี้ ตรงประมาณสัก หนึ่งห้าห้าหก ถ้ากรอบรายวันเราจำกันได้ว่าเรามองว่า แถบๆนี้ทองเกิด wave ขึ้นมาก็คือหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่แล้วก็ห้าประมาณนี้ นะครับ ห้าประมาณนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องเกิด ลงมาก็จะเกิด A B C คำถามของเราก็คือว่า แล้ว C มันจบหรือยังเพราะหลายๆครั้งเนี่ย ถ้ามันยังไม่จบเนี่ยมันอาจจะลงไปอีกคราวนี้ คำตอบเราก็จะหาได้จาก ถ้าเราพยายามนับในกรอบข้างในว่าจริงๆแล้วมันครบหรือยังนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูเดี๋ยวผมตีเส้นให้ดูนิดนึงก่อนก็ได้ ถ้าเราลากเส้นคู่ขนานลงมา เราก็จะเห็นการลงของกราฟ นี่คือการลงของกราฟ เราจะเห็นเลยว่า ตั้งแต่ ตั้งแต่ขึ้นไปอยู่ที่ห้าที่จุดนี้นะครับเราก็จะเห็น A B C นะครับ ก็ ใกล้เคียง ลองเช็คว่า C จบหรือยัง ถ้าเราลาก Fibo Extension นะครับเราก็จะได้ประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ประมาณหนึ่งหกสามศูนย์ก็วันที่แล้วลงที่หนึ่งหกสามห้าก็ใกล้เคียง เหมือนว่าจะจบแล้วนะครับก็อยู่ประมาณนี้ น่าจะใกล้เคียงกับ C มาก แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องนับข้างในนี้นะครับว่าเป็นยังไง ทีนี้ ที่ผมทำไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูนะครับแป๊บนึง โอเค อันนี้ผมทำให้แล้วถ้าเราจะเห็นว่าการที่กราฟเกิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเกิด A B C นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าในกราฟย่อยเนี่ยเราจะเห็นว่าเกิด กราฟย่อยเล็กๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ A B C อยู่ในด้านนี้แล้วก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่ในด้านนี้ ปัจจุบันเนี่ยกราฟอยู่ที่หนึ่งหกห้าหกซึ่งอยู่ตรงนี้ ถ้าเรายังนับเนี่ยมันยังไม่จบนี่เพิ่งสาม เพราะฉะนั้นสมควรมีสี่ เพราะฉะนั้นสมควรขึ้นไป จุดที่เป็น critical point หรือจุดที่เป็นที่ ที่ ที่น่า จับตาที่สุดก็คืออยู่ประมาณสักหนึ่งหกแปดสามก็คือฐานของตรงหนึ่งเวฟที่หนึ่งที่เกิดขึ้น ก็คือ ถ้าทองสามารถ ผ่านไปได้ เวฟสี่นี้ก็เราก็ต้องลบทิ้งไปเท่ากับว่า C เนี้ย มาจบตรงนี้แล้ว นะครับ ทำไมเราถึงมองอย่างนั้น เพราะว่า ถ้าถ้าปัจจุบันเนี้ย ถ้าตาม Elliott แล้วเนี่ย มันสมควรจะขึ้นไป สี่ ที่ต่ำกว่า หนึ่งหกแปดสาม แล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง ลงมาอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อจะ complete ห้า เพราะอันนี้จะจะ perfect จะถือว่าครบ แล้วก็ ทีนี้ก็จะเป็นในลักษณะของขาขึ้น เพราะว่าจะจบจะจบ wave ห้า เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่า ในในภาพใหญ่ ในภาพใหญ่ก็คือ สี่ เพราะฉะนั้น มันจะไม่ลงมาอีก ในแถบนี้มันก็จะเป็นในลักษณะของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะว่า ใน wave ใน wave ถ้าเราจำใน wave ระหว่าง สองถึงสาม นี่ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า wave เล็ก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งจะเป็นในลักษณะของ สี่ถึงห้า ก็จะมี wave เกิดขึ้น ดังนั้น ดังนั้นถ้าเรากลับมาดูภาพ นี่ก็คือ หนึ่ง ที่เกิด นะครับ แล้วก็นี่ก็คือ สอง เพราะฉะนั้นที่เกิด เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันต้องเป็น สาม ขึ้นไปข้างบน ซึ่งจะสูงกว่าจุดนี้แน่นอน ทีนี้ ปัญหาของเราคือว่าตอนนี้เราอยู่ หนึ่งหกห้าหก เนี่ย มันจบหรือยัง ถ้าเรานับว่ามันยังไม่จบ มันสมควรขึ้น สี่ ต่ำกว่า หนึ่งหกแปดสาม แล้วก็สมควรลงมาที่ ห้า เพราะฉะนั้น ห้า มันสมควรจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ เราก็ลองวัดดูว่าลองลากจาก สองถึงสาม ไฟโบจาก สองถึงสาม เราก็จะได้ประมาณสัก ประมาณสัก หนึ่งหก หนึ่งหก ประมาณสัก หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นนี่ก็คือจุดที่จุดที่ห้าที่จะเกิด ทีนี้เราลองมาเช็คเส้นนี้ดู ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ มันจะมีมันจะมี correction อยู่ก่อนที่จะเกิด หนึ่ง สอง ขึ้นมาเนี่ย เพราะฉะนั้นฐานตัวนี้เนี่ย ถ้าเราลองลากเส้น ลองลากเส้นมา เราจะเห็นว่า มันจะอยู่ประมาณ ประมาณนี้ประมาณ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ แถวๆ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ เนี่ย ก็คือธรรมดาแล้วกราฟไม่สมควรต่ำกว่าตรงนี้ในลักษณะของเส้น trend line นะครับ เพราะฉะนั้น สันนิษฐานแนวโน้มเป็นไปได้ว่ามันอาจจะอยู่ที่ ที่ประมาณ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ต่ำที่สุด นั่นก็คือรอบจบ อันนี้ความเป็นไปได้ที่หนึ่ง นะครับ ความเป็นไปได้ที่สองก็คือว่า ถ้าสมมุติ กราฟมันขึ้นไปเลยล่ะ มันขึ้น ข้าม หนึ่งหกแปดสาม ไปเลย สี่ ตัวนี้ก็จะไม่เกิด ห้า ตัวนี้ก็ไม่เกิด แต่ว่า C เนี่ยก็จะเลื่อนไปเป็นตรงนี้แทน หรือกราฟสองก็จะเลื่อนไปเป็นตรงนี้ ก็คือจบที่ตรงนี้ ถ้ามันข้าม หนึ่งหกแปดสาม ไป เพราะว่าถ้ามันข้าม หนึ่งหกแปดสาม ไปเนี่ย ในลักษณะนี้เนี่ย การเกิด หนึ่ง สอง ตรงเนี้ย มันก็คือมันเป็นลักษณะของการ ของของของ flow ธรรมดา ก็คือก็เป็นรูปของ triangle ก็เป็นรูป correction triangle ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันข้ามตัดข้ามตรงนี้ไปได้ มันก็ กลายเป็นว่าตรงนี้จบแล้วก็เลขตรงนี้ ก็จะได้จบลง เพราะฉะนั้น ในมุมมอง จริงๆแล้วเนี่ย ความเป็นไปได้ที่หนึ่งก็คือ ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งอาจจะซิกแซกขึ้นไปแล้วก็ชนสี่แล้วก็ลงมาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะใกล้ๆสักหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ ก่อนที่ จะไปเป็น ขาขึ้น ในปีหน้า จะไปเป็นขาขึ้น <coughs> สร้าง wave ขึ้นมาใหม่นะครับสร้าง wave ขึ้นมาใหม่แล้วก็จะไปเป็นขาขึ้น เพื่อจะไปเกิดเลขสามขึ้นมานะครับ นี่คือ option ที่หนึ่ง option ที่สองถ้าข้ามตรงนี้ไปตัว C หรือ เอ บี ซี สีเหลืองเนี่ยก็จะจบที่นี่ ซึ่ง ซึ่งอย่างที่เราบอกก็อาจจบที่นี่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าจบที่นี่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า ตัวเนี้ยก็จะขึ้นจาก จากจุดนี้เลย นะครับ ก็จะขึ้นไปจากจุดนี้เลยเพราะฉะนั้นก็คือ complete เหมือนกัน นะครับ ดังนั้น วิธีเล่น ที่รอบคอบที่สุดแต่คิดว่าคงไม่ถูก ถูกที่สุดนะครับก็คือว่า ถ้าสมมุติคนที่มีของซื้อมาแล้วแถวๆนี้หรือคนที่มีดอยอยู่ต่ำกว่าหนึ่งหกแปดสาม สิ่งที่จะเกิดก็คือว่า ถ้าไปถึงใกล้ๆหนึ่งหกแปดสาม สมควรจะทยอยคัด นะครับ เพื่อมาซื้อที่ต่ำกว่า หรือถ้าคัดแล้วไม่ได้ซื้อที่ต่ำกว่ากราฟทะลุขึ้นไป อาจจะซื้อตามต่อก็ได้ในตอนที่มันย่อออกมาเป็นกราฟที่เพราะว่าถ้าขึ้นไปก็จะเป็นกราฟหนึ่ง สองพอมันย่อลงมาเราก็ซื้อก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีเล่นนะครับ เพื่อจะลดความเสี่ยง ดังนั้นจุดที่อยากจะให้มองมากที่สุดก็คือประมาณ หนึ่งหกแปดสาม เป็นจุด critical point แต่ว่าเมื่อวานได้ลง ได้ลงไว้ให้ดูว่ามันมีจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือจุดประมาณสัก หนึ่งหก หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ประมาณนั้น หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ถ้าจำไม่ผิด เพราะฉะนั้นมันอยู่ในกรอบประมาณสัก หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งหกแปดสาม เนี่ย ประมาณแถวๆเนี้ย เดี๋ยวผม เนี่ยประมาณโซนแถวๆเนี้ย หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ถึง หนึ่งหกแปดสาม เนี่ย เนี่ยแถวๆเนี้ยคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องอ่า ขาย ว่าง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นแนวต้าน ขายเพื่อไปซื้อยอดต่อ แต่ว่าถ้ามันข้ามไปเนี่ย เรารอย่อของของเวฟที่สอง เพราะว่าเชื่อว่า ถึงจุดแถวๆเนี้ย เส้นเส้นสีม่วงเนี่ย เราอาจจะเห็นย่อลงมาอีกหน่อย เราอาจจะเข้าตอนนั้นเสียอาจจะเข้าเท่าทุน หรืออาจจะเข้าขาดทุนไปหน่อย เพราะว่าเราขายได้ขายต่ำกว่า แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันนี้คือปลอดภัย นะครับ เพราะว่าเท่ากับว่าเรามองว่าเวฟ เวฟสองได้เกิดแล้ว ก็คือ หนึ่ง สอง ภาพใหญ่ได้เกิดแล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะถือ แล้วบวกมีมากกว่า การที่เราไม่ปล่อยแถวจุดนี้ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไปสี่แล้วเราไม่ปล่อยเนี่ย เราอาจจะเจอ ที่ห้าขึ้นมาที่ หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ อีกก็ได้ อันนี้ก็ฝากไว้ ก็ คิดว่าปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็หวังว่า วิดีโอเนี้ยอาจจะช่วยในการตัดสินใจสำหรับปีใหม่ ได้ว่าจะทำอย่างไรนะครับสำหรับหลายๆคน ก็ ขอขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ